เหนื่อยจัง <laughs> เหนื่อยจังเลย ก็นี่ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยจะได้กินไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Tripplethan นะคะพบกับตัวแพรวอีกเช่นเคยค่ะ เย้ วันนี้ไม่ได้มาเกี่ยวกับแนวท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าจู่ๆอ่ะก็แบบมีความอยากที่จะทำสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมานะคะ นั่นก็คืออยากจะทำบะหมี่ไข่ค่ะทุกคน เออ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
วัตถุดิบนะคะก็จะมีหลักๆอยู่ สี่ถึงห้า อย่างนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม มีเกลือ หนึ่ง หยิบมือนะคะ เบกกิ้งโซดาเล็กน้อย น้ำ หกสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ไข่ไก่สองฟองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย
ขั้นตอนแรกที่แพรวอ่านนะคะ เขาก็จะให้เอาแป้งนะคะ ใส่ตรงถาดนวดนะคะ แล้วก็ต่อแบ่งหลุมตรงกลาง แล้วก็ใส่ไข่ลงไป ใส่เกลือแล้วก็เบกกิ้งโซดาลงไปเลยนะคะ แล้วก็จัดการนวดให้เข้ากันอันนี้เป็น step แรก แล้วก็จะแบ่งหลุมตรงกลางนี้นะคะ แล้วเราก็จะตอกไข่ลงไป เอ้า ไม่แตกอะเฮ้ย ฉันก็ว่าฉันเคาะแรงนะ ไข่สุกเหรอหรือไง บึ๊บลงไปเรียบร้อย อันนี้แพลวไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ แต่ว่าแพลวล้างมือแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลนะคะ ทำกินเองที่บ้านก็ ไม่ต้องเคร่งครัดอะไรมากมายเนาะ เหนื่อยจัง <laughs> เหนื่อยจังเลย ก็นี่ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยจะได้กินไหม เฮ้ยเนี่ยเห็นไหม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคน เริ่มเป็นก้อนแล้ว นวดต่อไป พอนวดแล้วมันไม่ได้ก้อนติดนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะไม่มีแทบไม่มีติดโต๊ะแล้ว หลังจากขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะต้องนวดต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เพื่อที่จะให้เส้นเนี่ยมันเหนียวนุ่ม
จริงๆเราทำครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ถ้ารู้สึกว่านวดไปแล้วเส้นมันยังไม่นุ่มก็ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปทีละนิดทีละนิดจนกว่าจะได้ที่เราต้องการนะ
พอได้ ยี่สิบ นาทีแล้วใช่ไหม แล้วก็จะแบ่งเป็นก้อนๆนะคะ เพราะว่า จะได้แบ่งเพื่อเอามารีดเป็นเส้นนะคะ นี่เดี๋ยวแพรจะแบ่งไว้สี่ก้อนแล้วกันนะคะ บางคนเขาก็อาจจะแบ่งไว้เยอะกว่านี้ แต่แพรแบ่งไว้เท่านี้แล้วกัน พอเราปั้นเป็นก้อนๆมาใช่ไหมคะ จริงใจจริงๆแล้วอ่ะที่ตามสูตรที่ในเน็ตเขาบอกมาเนี่ย เราจะต้องคลุมไอ้เจ้าพวกนี้ด้วยผ้าขาวบางนะคะ แต่ว่าแพรไม่มีนะคะ แพรก็เลยเอาถาดขนมอบที่แพรไม่ได้ใช้เนี่ยเอามา ใส่ไว้ในนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแรปด้วยพลาสติกแทน แล้วก็ไปใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นวิธีที่ work หรือเปล่า แต่ว่าก็เป็นการ adapt นะคะ เป็นการเรียนรู้ โอเค ชืบ โอเค อีกสามสิบนาทีเจอกัน ด้วยความที่แพลวเนี่ยไม่มีเครื่องรีดเส้นพาสต้านะคะ วิธี basic ที่สุดที่พวกเราจะสามารถทำได้ก็คือใช้ไม้นวดแป้งอะ ไม้รีดแผ่นๆที่เป็นลักษณะแบบเนี้ยเออรีดใช่ไหมแต่แพลวอะไม่มีเว้ยแพลวก็เลยพยายามหาอุปกรณ์ในบ้านที่พอจะ adapt แล้วกลายเป็นไม้รีดแป้งให้แพลวได้ ซึ่งแพลวก็หันไปเจอ ใช่ค่ะ มันคือสากนั่นเองนะคะ ด้วยลักษณะมันก็เออดูเหมือนเป็นแบบ rolling pin อยู่ เออ ก็ก็ใช้ได้มั้ง แต่ว่าเพื่อความแบบมั่นใจนะคะแพรจะลองเอาแรปพลาสติกนะคะ พันดูเพื่อที่จะไม่ให้แป้งมันติดไม้นะคะ เพราะว่าสากตัวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนิดนึงนะคะ มันอาจจะมีแง่งๆ แล้วมันอาจจะทำให้ไม่เรียบนะคะ พอแรปเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะ work ไหมนะ ถ้าไม่ work ก็แค่ลอกออกมา โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรีดแผ่นแป้งกันเลยดีกว่า ก็วางลงไป แล้วก็โรยแป้งนะคะ เพื่อที่เวลารีดแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ติดโต๊ะนะคะ ใช้แป้งอะไรก็ได้นะ เขาเรียกว่าแป้ง คือในสูตรมันเรียกว่าแป้งนวล แป้งนวลเนี่ยคือตามความเข้าใจของแพรก็คือเป็นแป้งที่เอาไว้ใช้เพื่อที่เวลาเราจะ ทำอะไรก็ตามเนี่ย มันจะไม่ติด กับภาชนะนะคะ อันนี้คือที่แพรเข้าใจ นี่เราก็จะโรยแป้งนวลลงไปนะคะ จริงๆอาจจะใช้เป็นพวกแป้งมันสำปะหลังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าไหนๆก็มีตัวนี้อยู่ใกล้ตัวแล้วก็ใช้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มมารีดกันเลยดีกว่า ถ้ารู้สึกว่าแป้งมันแห้งอ่ะ เพราะว่าอาจจะใส่น้ำน้อยนะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็มาเรียนรู้กันนะคะ นี่แล้วก็จะ ยี่ออกก่อน แล้วก็จะใช้โรลลิ่ง เฮ้ย ก็ดูได้ผลอยู่นะ แบบประมาณนี้นะคะ จากก้อน เท่านี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะรีดแค่สองแผ่นพอ เพราะว่าจะกินกับน้องแค่สองคนนะคะ ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาพับนะคะให้มันเป็นทบๆ แล้วก็ใช้มีดเนี่ยหั่นให้มันเป็นเส้นนะคะ นี่ก็พับแป้ง นี่เหรอ แล้วก็จะใช้มีดตัดเหรอ ใช่ เหรอ ใช่เหรอวะ งง ลองดูแล้วกัน ก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ นี่นะคะ ตัดมาแล้ว รู้สึกบอกไม่ถูก มันอาจจะมีวิธีตัดที่ดีกว่านี้นะคะ แต่ว่า อะไรของแก สั้น เออวะ อ๋อ หรือมันพับด้านนี้ เอ้ย พับอย่างนี้แน่เลยอ่ะ ใช่ไหม อ่าฉันหาวิธีที่ถูกต้องได้แล้วนะคะ ซอยเหมือนผักเลยตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าถูกนะแต่ว่าเอ้ยได้อยู่เนี่ยเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยได้อยู่เห็นปะ เนี่ยฮะที่หั่นพับไปเมื่อกี้เฮ้ยได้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 ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ในส่วนของเส้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วเดี๋ยวแพรจะเอาเส้นเนี่ยไปแบบปรุงอาหารดูนะคะโดยเมนูที่แพรจะทำก็น่าจะเป็นประเภทแบบต้มยำแหละเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอเอาไอ้เส้นอ่า เส้นอันนี้นะคะใส่กับต้มยำแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะพอกินได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นั่นเจ๊
โอ้ รุ่ง เช่นอะไรกันเนี่ยสปาเกตตี้แนวใหม่
เป็นไงมาขอบอก feeling ดิ
อืม ได้เด็กกินกุ้งนะ ไม่ไม่ได้กินข้าวไข่
ไม่ สรุปว่าพอกินได้ใช่ไหมพอผ่านอยู่ใช่ปะ
โอเค
เย้ โอเคค่ะตอนนี้ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบะหมี่ไข่ต้มยำเมนูที่ดันด้นทำ นะคะเสร็จแล้วนี่ ก็ดูน่ากินนะแต่เดี๋ยวให้ดูเส้นก่อนอันนี้คือถ้าทำเส้นแบบเส้นไม่เล็กพออ่ะมันจะเหมือนอุด้งเลย <laughs> ดูดูดูดิดูแล้วมันเหมือนหมี่กรอบป่ะ <laughs> ดูดูดู แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ทานแล้วนะคะ อันนี้เป็นการทำ เส้นบะหมี่ครั้งที่สองในชีวิตนะคะก็สำหรับผลการทดลองในรอบนี้เนี่ย ในเรื่องของความคาวของเส้นอย่างที่แพรบอกไปตอนทำใช่ไหมว่าตอนทำรอบแรกอะมันคาวใช่ป่ะแต่ว่ารอบนี้ความคาวอะไม่มีเลยนะคะแต่ว่า ความเหนียวนุ่มอะยังไม่ได้แพรคิดว่าแพรใส่น้ำตอนนวดแป้งอะน้อยไปหน่อยน่าจะต้องใส่เพิ่มอีกนิดนึงทำจะทำให้เส้นมันโอเคขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการรีดแป้งรีดอะไรเงี้ยยัง รีดได้แบบไม่ไม่นี่เท่าไหร่อาจจะเพราะว่าเส้นมันแข็งด้วยแหละแผ่นที่แพลโชว์ไปให้เมื่อตอนที่ทำมันก็เลยได้แผ่นแค่นั้นนะคะแต่จำได้ว่าตอนรอบแรกนี่คือแบบยาวแบบยาวเฟ้ยมากๆนะคะแต่ก็เออไม่เป็นไรเราก็จะเรียนรู้จากความผิดพลาดนะคะโอเคค่ะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แพลก็คงจะต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพลด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ